ข่าวสดข่าวด่วนนะครับ ข่าวด่วนนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบนาที เก้าโมงเช้านะครับ ช่วงเช้านะครับ วันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ นี่นะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านฉางนะครับ บ้านฉาง จังหวัดระยองนะครับ นะครับ แถว ปทุมมิตรนะครับ แถววัดปทุมมิตรนะครับเช่นวัดปทุมมิตรนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับ น้ำท่วมถนนแล้วนะครับ มารายงานข่าวให้สำหรับแฟนข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตก ก็ถือว่าเป็น โอกาสอันดีนะครับ ที่ จะให้พืชพันธุ์นะครับ การเกษตรนะครับ ได้ ผลิออกผลิดอกออกผลนะครับ สำหรับท่านที่ปลูกพืชปลูกผักนะครับ ปลูกมันสำปะหลังนะครับฝนตกมาก็จะได้ ฟื้นตัวนะครับ พืชผักก็จะได้สวยงามนะครับ นะครับ มารายงานให้เพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในเขต จังหวัดระยองทราบนะครับ ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นฝนจะตกหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับ จังหวัดอื่นนะครับ ที่ฝนตกนะครับ วันนี้นะครับ ฝนตก ถือว่าหนักเลยนะครับ ตกแรงเลยนะครับ รถสัญจรไปมาต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับเบาๆนะครับ ขับแรงไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้คือฝนแรงมากนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ